ไข่ดองทำกันง่ายๆแต่เป็นไม้ตายได้บนโต๊ะอาหาร สวัสดีครับพบกับผมนะครับ เชฟแทนกับรายการ TanTips หยิบมาเล่านะครับต้องขอบคุณพริกไทยรมย์โชยแล้วก็ร้าน 35 dry aged beef ด้วยนะครับวันนี้ผมจะพามาทำไข่ดอง2แบบก็คือสูตรแรกจะเป็นไข่ดองโชยุที่ผมทำขายในร้านเลยแล้วสูตรที่2เนี่ยจะเป็นทำไข่แดงเค็มไว้สำหรับ ขูดใส่หน้าอาหารนะครับจะใส่ในพาสต้าหรือจะขูดตกแต่งอาหารขูดได้เหมือนชีสเลยนะฮะจะมี2แบบวันนี้ก็คือจะพามาทำไข่ดองทั้ง2แบบแล้วมันก็สามารถเก็บไว้ทานได้แล้วก็มันทำง่ายและเป็นไม้ตายบนโต๊ะอาหารเลยทีเดียวเพราะว่าอะไรมันสามารถเอามาเป็นเครื่องจิ้มก็ได้นะคือคนญี่ปุ่นเขาจะนิยมทำพวกไข่ดองพวกนี้ไว้โปะบนข้าวแล้วก็สามารถกินกับอาหารอย่างอื่นได้อีกหลากหลายเลยทีเดียวมันจะเป็นเครื่องชูรสอาหารได้อย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวทำกันยังไง ตามมาเลยครับ ตอนแรกเนี่ยฮะเราก็ตอกไข่ใส่ชามพักไว้อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วเราก็ หากล่องประมาณนี้ เล็กใหญ่ไม่ว่าแล้วแต่สะดวกเลยเลือกที่มีแล้วกัน ส่วนสูตรน้ำดองเนี่ยชื่อว่าไข่ดองโชยุก็จริงแต่เราไม่ได้ใช้โชยุเพียวๆนะคือถ้าใช้โชยุเพียวๆเนี่ยจะเค็มไปนิดนึงผมจะใช้ซอสเทอริยากิเข้ามาช่วยด้วยเพิ่มความละมุนนะครับ สัดส่วนง่ายๆฮะ1 ต่อ 1 ใช้โชยุเท่าไหร่ก็ใช้เทอริยากิเท่านั้นนะครับถามว่าต้องตวงปริมาณเท่าไหร่อันนี้คือแล้วแต่ปริมาณไข่ที่เราใช้ดองเลยถ้าสมมุติเราดองไปแล้วมีความรู้สึกว่ามันน้อยไปเราก็ผสมเพิ่ม1 ต่อ 1 ค่อยเติมทีหลังก็ได้นะครับไม่มีอะไรวิธีทำนะครับอันดับแรกก็ต้องไปล้างมือให้สะอาดก่อนนะมือจะได้ไม่สกปรกนะครับ เราต้องแยกไข่ขาวไข่แดงนะครับค่อยๆนะฮะเบาๆมือนะครับ เอาไข่ขาวออกให้หมดเนี่ยครับจะเหลือไข่แดงแค่นี้ นะฮะ เนาะเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆหยอดลงไปเบาๆ ทำอย่างเบาๆอย่างนี้นะฮะ จุ้มไปอย่างเงี้ยเบาๆเลย ถ้าสมมุติเกิดไข่แดงแตกในกล่องที่เราดองทำยังไงต้องรีบตักออกนะฮะน้ำดองมันจะเสียนะฮะ ไข่นะเราก็แบบพยายามเลือกไข่ที่มันสดๆนะฮะถามว่าเป็นไข่ปลอดเชื้อด้วยไหมคือขอให้เป็นไข่สดอะไข่เนี่ยส่วนใหญ่ในฟาร์มในบ้านเราก็หลายๆยี่ห้อเขาก็เลี้ยงได้มาตรฐานอยู่แล้วนะเป็นฟาร์มปิดหมดอยู่แล้วอะส่วนใหญ่ก็เป็นไข่ปลอดเชื้ออยู่แล้วแหละแต่พยายามเลือกไข่ที่มันสดแล้วกันก็ดูวันที่ผลิตเขานิดนึงคือถ้าไข่ยิ่งสดเนี่ยไข่แดงก็จะมีความตึงแล้วก็มันจะแตกยากกว่านะครับคือถามว่าการดองไข่เนี่ยเฮ้ยกินสดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือผมจะบอกว่ามันเป็นวิธีถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะความเค็มเนี่ยมันจะจัดการกับพวกเชื้อแบคทีเรียอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเชื้อที่มันติดมาเนี่ยพอเราดองเข้าไปเนี่ยครับมันก็จะโดนความเค็มเนี่ยของเกลือเนี่ยหรือที่อยู่ในโชยุเนี่ยนะฮะฆ่าเชื้อโรคที่มันปนเปื้อนแล้วก็เป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับแค่นี้เลยครับง่ายๆ แล้วถามว่าใช้เวลาเท่าไหร่อันนี้คือไม่มีสูตรตายตัวอยู่ที่ความชอบนะคือยิ่งแช่นานเนี่ยตัวเนื้อไข่แดงจะยิ่งข้นขึ้นมีความหนืดขึ้นแข็งขึ้นแค่นั้นเองนะครับถ้าถามว่าขั้นต่ำแล้วกันขั้นต่ำคือตั้งแต่1ชั่วโมงขึ้นไปก็ทานได้แล้วนะครับไข่ก็จะมีความเป็นยางมะตูมแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้ผมแช่ไว้ข้ามคืน อันนี้คือ24ชั่วโมงผ่านไปไข่แดงก็จะข้นๆอย่างนี้เลยคือไข่แดงมันซึมซับตัวซอสโชยุที่เรา blend ไว้นะฮะผสมไว้เนี่ยเข้าไปเต็มที่แล้วไข่ก็มีรสชาติเห็นไหมวางปุ๊บนี่เป็นตัวเลยจะบี้ให้ดูนะนี่ เห็นไหม เนื้อจะเนียนอย่างนี้เลยเป็นยางอย่างนี้เลย เนี่ยฮะเนี่ยคือกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คืออย่างอร่อยเลยนี่เห็นไหมฮะเหนียวละหนืดและไม่ต้องอะไรมากครับอาจจะทำข้าวผัดกระเทียมโปะเข้าไปก็โอเคแล้วพอเราใส่กล่องเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยปิดฝาต้องเข้าตู้เย็นก่อนนะไม่ใช่วางอุณหภูมิห้องนะต้องไปรักษาความสดในตู้เย็นนะครับก็คือเข้าตู้เย็นอุณหภูมิปกติเลยไม่ต้องเข้าช่องแช่แข็งนะทิ้งไว้อย่างที่ผมบอกตั้งแต่1ชั่วโมงขึ้นไปแต่ว่าถ้าคุณทำครบ24ชั่วโมงก็จะได้เป็นตัวอย่างนี้เลยนะครับโปะข้าวสวยๆเลยนะครับอันนี้ก็คือไข่ดองโชยุเหลืออีกหนึ่งนะครับจะเป็นไข่แดงเค็มอันนี้ก็คือกรรมวิธีก็จะยุ่งยากกว่าไข่ดองโชยุนิดนึงแต่ว่ามันก็เก็บได้นานกว่าไข่ดองโชยุอีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำยังไง ต่อไปนะครับเป็นไข่ดองแบบที่2คือไข่ดองตัวนี้จะเป็นไข่ดองเกลือเพื่อทำให้เป็นไข่แดงเค็มอย่างนี้นะครับ อันนี้ขั้นตอนก็จะยุ่งยากกว่าตัวไข่ดองโชยุนิดนึงแต่ว่าข้อดีคือมันเก็บได้นานมาก นะฮะ เนี่ยครับนี่เก็บเป็นเดือนๆแล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนิดนึงนี่ เนี่ยครับเวลาเราใช้เราก็จะมาขูดอย่างนี้เลย เหมือนชีสเลยนี่ เห็นไหมฮะนี่ฮะขูดอย่างนี้ได้เลยครับเวลาใช้ เนี่ยรสชาติก็จะออกแบบเค็มๆมันๆนะเนี่ย อร่อย หรือไม่ขูดได้ไหมได้ หั่นเป็นลูกเต๋าเม็ดเล็กๆเอาไปใส่ในยำก็ได้นะครับอย่างนี้คือผมจะนิยมขูดใส่หน้าพาสต้า หรือเป็นอาหารเครื่องทอดอะไรเงี้ยเป็นอาหารแบบพวกชุบแป้งทอดอะไรมาแล้วขูดนี่ใส่ก็อร่อยดีเหมือนกันเครื่องปรุงก็ง่ายๆนะครับมีแค่เกลือกับน้ำตาลแค่นั้นเองเป็นเกลือสินเธาว์เกลือขาวธรรมดาเนี่ยนะฮะ กับน้ำตาลทรายธรรมดาเลย สัดส่วนก็1 ต่อ 1อีกแล้วนะครับไม่มีอะไรยากอยู่ที่ว่าเราจะ ใช้ ดองไข่เท่าไหร่นะฮะอย่างนี้เบื้องต้นผมก็ใส่อย่างนี้เลยผมก็ใส่เกลือลงไปนะฮะอย่างนี้แล้วก็น้ำตาลปาบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำตาลปับ นะฮะประมาณนี้นะแล้วก็ ฝา เขย่าให้มันเข้ากันเขย่าเขย่าเขย่าให้มันเข้ากันอย่างนี้นะฮะทำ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  ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ให้ตักแบ่งไว้นิดนึงนะตักแบ่งไว้นิดนึงทำไมต้องตักแบ่งไว้เดี๋ยวไว้โปะหน้าไง ประมาณนี้ประมาณนี้ เอาไข่มาอย่างนี้ ทำให้เป็นหลุม นี่ เตรียมไว้อย่างนี้ ให้เป็นหลุมอย่างนี้เสร็จแล้วก็คือเหมือนเดิมเราก็จัดการแยกไข่แดงแบบเมื่อกี้เลยนะฮะ ระวังอย่าให้ไข่แดงแตกนะครับไม่ให้ติดไข่ขาวอย่างเงี้ยครับแยกออกมาปั๊บ นะ นี่เลยนะครับ อย่าให้แตกนะฮะถ้าแตกต้องรีบตักออกเลยนะ แล้วเนี่ยเราก็เอาตัวเกลือกับน้ำตาลที่เราผสมไว้นะครับค่อยๆโรยเนาะต้องระวังไข่แตกนะ ปิดให้มิดเลยปิดให้มิดเลย เสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดฝานะครับแล้วเราก็เอาไป พักไว้ในตู้เย็นนะครับอุณหภูมิปกติของตู้เย็นนะไม่ใช่ช่องแช่แข็งนะประมาณ1วัน สิ่งที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ นี่ ผ่านไปแล้ว24ชั่วโมงคือไข่แดงเนี่ยก็จะเป็นตัวละแข็งละสังเกตได้ว่ามันก็จะมีความนุ่มอยู่นะเห็นไหมมันยังไม่เสร็จไง คือมันจะเป็นหนืดๆเป็นยางมะตูมเลยล่ะตอนนี้ถามว่าอย่างนี้เอาไปกินเลยได้ไหม ก็ได้มันก็จะคล้ายๆไข่ดองโชยุเมื่อกี้แต่ว่าจะเป็นตัวกว่านะฮะแต่ว่าขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำเนี่ยให้มันเป็นอย่างเงี้ย เราต้องเอาเข้าเตาอบ นะครับ ก่อนอื่นต้องล้างน้ำก่อนนะเนี่ยเราก็ค่อยๆปัดนะฮะอย่างนี้ออกเนี่ยฮะค่อยๆปัดออกเขี่ยออกอย่างนี้ครับ มันก็ไปแช่ในน้ำเปล่าทำล้างไว้ก่อน พอเสร็จแล้วนะครับทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็ วางบนทิชชู่หน่อยให้เขาซับน้ำออกให้หมด นะครับซับให้แห้งนะครับแล้วก็เรียงใส่ไว้ในถาดพอเราซับให้มันแห้งเสร็จแล้วนะครับนี่เตรียมไว้เลยเดี๋ยวจะเอาเข้าเตาอบแล้วเตาอบนะอุณหภูมิเนี่ย110 องศา20 นาทีนะครับตัวเตาอบเนี่ยใช้เตาอะไรก็ได้นะเป็นเตาติ้งใบเล็กๆก็ได้เป็นเตาอบอันใหญ่ก็ได้นะครับคือเราใช้อุณหภูมิต่ำอบเพื่อไล่ความชื้นให้เขาแห้ง เสร็จแล้วเนี่ยพอมันแห้งอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย คุณสามารถใส่ขวดโหลเป็นขวดโหลแก้วขวดโหลอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น ได้นานเป็นเดือนๆเลยแค่นี้ครับมันก็เป็นไม้ตายบนโต๊ะอาหารได้นะเพราะว่า เวลาคุณทำของทอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขูดไปปุ๊บเนี่ยมันดูดีอ่ะเนี่ย เหมือนชีสเลยเวลาเพื่อนมากินเฮ้ยขูดอะไรใส่อ่ะเวลาผมไปกิน fine dining ไปกิน full course เขาก็ชอบขูดอย่างนี้ใส่ให้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งคุณทำพาสต้านะ คุณขูดตรงนี้ลงไปอ่ะชูรสอาหารอ่ะ มันจะช่วยเพิ่มความเค็มแบบนัวๆแล้วก็มีความมันทำให้รสอาหารเนี่ยมันกลมกล่อมยิ่งขึ้น และนี่ก็คือไข่ดอง2แบบนะครับถ้าเอาแบบง่ายๆทำเสร็จเร็วๆก็เป็นไข่ดองโชยุนะครับทานแบบเยิ้มๆเป็นยางมะตูมทานกับข้าวสวยร้อนๆถ้ามีเวลานิดนึงก็ลองทำเป็นแบบนี้ดูนะฮะเป็นไข่แดงเค็ม นะครับทั้ง2อย่างเป็นไม้ตายบนโต๊ะอาหารได้แน่นอนเพราะว่ามันชูรสอาหารได้ หลายๆจานเลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งมีคำถามอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านแล้วก็ไปตอบให้นะครับส่วนถ้าอยากจะพบกับผมตัวเป็นๆก็มาเจอได้ที่ร้าน 35 dry aged beef นะครับก็อยู่ทุกวันนั่นแหละและคราวหน้าไปดูกันว่าผมมีอะไรมานำเสนออีกสวัสดีครับ